อำเภอโชคชัยเป็น อำเภอที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีประชากร ในพื้นที่ทั้งสิ้น แปดหมื่น คน มีประชากรแฝงอีกประมาณ สามหมื่น คน อำเภอโชคชัยเราให้ความสำคัญกับศูนย์ราชการสะดวก หรือว่า GECC เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะทำให้ประชาชนที่มาติดต่องานได้รับความสะดวก ได้รับความพึงพอใจ และก็ได้รับการบริการที่ดี
กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ได้จัดทำโครงการ พัฒนามาตรฐานการให้บริการประชาชน ตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก GECC เพื่อเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ให้คำแนะนำ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ให้เกิดการบริการที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน ที่เดินทางมาติดต่อราชการกับหน่วยงานของรัฐ เพื่อให้มีมาตรฐานการให้บริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ที่ทำการปกครองอำเภอโชคชัย ได้ขับเคลื่อนพัฒนาและปรับปรุง ตามเกณฑ์มาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก GECC ดังนี้ เกณฑ์ด้านกายภาพ ที่ว่าการอำเภอโชคชัย ตั้งอยู่จุดที่ประชาชนสามารถเดินทางติดต่อไปมาได้สะดวก มีรถประจำทาง มีรถรับจ้าง สถานที่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอมีจุดเช็คอิน มีสวนหย่อมเพื่อเพิ่มความเขียวขจีให้สถานที่ มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ก่อนเข้ารับบริการจะมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มาคอยบริการตอบข้อซักถามต่างๆจากประชาชน มีจุดคัดกรอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร มีระบบประตูเปิดปิดอัตโนมัติ ป้องกันการสัมผัสที่ก่อให้เกิดโรคติดต่อ ภายในห้อง โปร่ง โล่ง มีน้ำดื่มกาแฟไว้สำหรับบริการ มีระบบบัตรคิว เพื่อให้การบริการเป็นไปตามลำดับ ให้คำแนะนำด้านเอกสาร แบบฟอร์มต่างๆ มีบริการทีวี ไวไฟ ฟรี มีห้องสำหรับไกล่เกลี่ย ที่แยกจากจุดบริการเคาน์เตอร์ปกติ มีกล่องรับความคิดเห็นจากผู้รับบริการ มีตู้จัดเก็บเอกสารที่เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม มีป้ายแจ้งชื่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมเบอร์โทรศัพท์เพื่อร้องเรียนนัดหมาย ในทุกกลุ่มงานที่ทำการปกครองอำเภอโชคชัย มีการบริการที่ไม่พักกลางวัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้รับบริการ นอกจากนี้ที่ว่าการอำเภอโชคชัย ยังมีห้องน้ำที่สะอาด สวยงาม และยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในการประกวด โคราชอำเภอส้วมสะอาด ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย ด้านบุคลากร เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ทำการปกครองอำเภอโชคชัย มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะการปฏิบัติงาน ที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชน ผู้มาขอรับการบริการ ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่เป็นมิตร สุภาพ รวดเร็ว สะดวก ถูกต้อง แม่นยำ ตลอดจนการพัฒนาบุคลิกภาพ และอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงได้ และเพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชนด้วยหัวใจ
อำเภอโชคชัยของเราเนี่ยเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มาติดต่อราชการเนี่ยได้มีการเสนอแนะข้อคิดเห็นว่าให้บริการประชาชนได้ดีมากน้อยแค่ไหน มีข้อที่ต้องปรับปรุงอย่างไรนะครับ เราก็เอาข้อเสนอแนะเหล่านั้นของประชาชนเนี่ยมาปรับปรุงกระบวนงานนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะพัฒนาการบริการประชาชนให้เป็นศูนย์ราชการสะดวก แล้วก็ทำให้ประชาชนได้รับความพึงพอใจในการบริการของภาครัฐให้มากที่สุดครับ